โอ้โห มันไม่ได้มีบ่อยนั่นแหละครับ ที่ดินที่มีภูเขา สามร้อยหกสิบ องศา สามร้อยหกสิบ องศาคือรอบด้านเลย ไปดูว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะเหลืออยู่แปลงเดียวเท่านั้นในโครงการนี้ แล้วก็เป็นโฉนดคุดแดงด้วยนะ เดี๋ยวนี้แทบไม่มีแล้ว อยู่ที่ด่านช้างนะครับ ด่านช้างสุพรรณบุรีนี่ให้ดูนะข้างหลังผมนะ ดูนะ ผมอยู่บนที่สูงนะนี่หนึ่งลูก เพื่อนบ้านเพียบ อ่า เดี๋ยวดูนะดูนะสองลูก อ่า กี่ลูกไม่รู้ ดูเอา ดูเอา นี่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 เทือกเขาเลยหุบเขาเลยนะครับ นี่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 ดูข้างหลังเป็นไงล่ะ มองไปทางไหนก็มีแต่เพื่อนบ้าน ไฟฟ้ามีประปามีนี่ มองไปทางไหนก็เพื่อนบ้านเพียบนะครับ เสาไฟมีประปามี อ่ะ เดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังว่าแปลงเนี้ยพื้นที่ ห้าร้อย ตารางวาของพี่หนุ่มแก ห้าร้อย ตารางวาโฉนดคุดแดงนะครับ แกขายอยู่ หกแสนสองหมื่นห้าพัน มีน้ำมีไฟนะ ไฟถนนมีนะครับ เป็นโฉนดคุดแดงด้วย พร้อมโอนทั้งหมดในราคานี้นะครับ เพื่อนบ้านอย่างที่บอก ครบหมดแล้วภูเขาไม่ต้องกลัวรอบด้านนะครับจับพิกัดง่ายๆอยู่โรงเรียนใกล้โรงเรียนด่านช้างวิทยาคมอยู่ใกล้ๆวัดพระธาตุมหาพรหมนะครับเป็นแปลงที่สวยๆ